สวัสดีแฟนบอลที่เคารพรักทุกท่านด้วยนะครับผมโอ้โหก็ต้องบอกเลยว่าก่อนแดงเดือดอะเนาะมันก็ต้องออกมากระแนะกระแหนมันก็ต้องออกมาแซะกันนิดหนึ่งครับล่าสุดครับเอริกเทนฮากก็เริ่มเล่นสงครามจิตวิทยานะครับก็ได้ออกมาบอกเลยครับว่าตนเนี่ยตั้งแต่มาคุมแมนยูเนี่ยได้แชมป์เยอะที่สุดเลยนะเป็นรองก็แค่แมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นแค่ทีมเดียวเท่านั้นครับโอ้โหเป็นไงล่ะครับ เวลาขิงนี่ก็สุดติ่งเหมือนกันนะครับสำหรับเอริกเทนฮากกุนซือชาวเนเธอร์แลนด์ครับเผชิญกับความกดดันและเสี่ยงต่อการถูกไล่ออกเมื่อฤดูกาลที่แล้วครับแต่รอดมาได้ครับหลังการคว้าแชมป์เอฟเอคัพมาครองได้สำเร็จแต่กระแสเรื่องนี้ครับกลับมาอีกครั้งหลังทีมแพ้เกมแรกของซีซั่นต่อไบรตันเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับอย่างไรก็ตามครับเทนฮากเนี่ยออกมาปกป้องตนเองครับว่าพวกเขาเนี่ยเป็นทีมที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในเกาะอังกฤษเลยนะเป็นรองแค่แมนเชสเตอร์ซิตี้เท่านั้นครับนับตั้งแต่เขาเนี่ยมาคุมทีมเมื่อปี สองพันยี่สิบสองไอ้ที่เขาพูดมันก็ถูกนะแต่ฟอร์มในสนามนี้บอกเลยครับโอ้โหบางนัดนี้อยากจะอยากจะกระทืบนะเทนนะครับ <laughs> ฟังนะเขาก็ได้กล่าวเลยครับว่าฟังนะนอกจากซิตี้แล้วเราเป็นทีมที่คว้าแชมป์มากที่สุดในช่วงสองปีที่ผ่านมาครับดังนั้นมันเป็นผลงานที่ดีกว่าทีมอื่นนะครับเทนฮากกล่าวไว้ครับนั่นคือความจริงมันเป็นข้อเท็จจริงความจริงก็คือความจริงอยู่วันยันค่ำนะครับโอ้โหดูสิครับเขาย้ำคำนี้เหลือเกินนะครับปีนี้เราอยากคว้าถ้วยรางวัลอีกครั้งและผมมั่นใจมากมีเพียงสิ่งเดียวที่สำคัญในวงการฟุตบอลนั่นคือการที่คุณคว้าถ้วยรางวัลได้ในท้ายที่สุด มันก็พูดถูกของเขาแล้วสุดท้ายแล้วครับก่อนหน้านั้นจะเป็นยังไงไม่รู้แต่สุดท้ายเราได้แชมป์มันคือผลลัพธ์สุดท้ายนะครับผมก็อยากจะบอกท่านเอริกเทนฮากหน่อยนะครับผมว่าถ้าผลงานในสนามมันดีเท่าคำพูดออกมา วันนี้เนี่ยมันจะดีมากเลยครับวันนี้ครับแดงเดือดเอาให้เต็มที่ครับเก็บชัยให้ได้ครับเล่นในโอลด์แทรฟฟอร์ดด้วยเด็กผีทั่วประเทศจะได้เด็กผีทั่วประเทศไม่ใช่เด็กผีทั่วประเทศครับเด็กผีทั่วโลกจะได้แบบ ชื่นใจครับกับ ผลงานของทีมตัวเองสักทีนะครับผมแพ้เกมไหนแพ้ได้ครับแดงเดือดขอนะครับในโอลด์แทรฟฟอร์ดขอชนะนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ